แก่นหนังของเราวันนี้นะครับจะมาขอจัดอันดับ ห้า หนังสุดประทับใจของผู้ชายที่ชื่อว่า Johnny Depp เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปจัดกันเลย อันดับที่ ห้า Charlie and the Chocolate Factory เป็นเรื่องราวของเด็กน้อยที่มีชื่อว่าชาลี เด็กน้อยที่บ้านมีฐานะยากจน พ่อเพิ่งตกงาน ส่วนแม่ก็เป็นแม่บ้าน และมีปู่ย่าตายายที่ต้องดูแลทำให้ฐานะของบ้านของชาลีขัดสนเรื่องการเงิน มีเพียงซุปกะหล่ำไปทั้งชีวิตเท่านั้น แต่แล้ววันหนึ่งโรงงานช็อกโกแลตที่มีเจ้าของชื่อว่าวิลลี่วอกาได้มีกิจกรรมพิเศษให้เด็กๆได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงงาน แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นผู้โชคดีที่ซื้อช็อกโกแลตที่มีบัตรทองเท่านั้นนะ ซึ่งจะมีเด็กผู้โชคดีเพียง ห้า คนเท่านั้นที่จะได้เข้าไป ชาลีจึงได้นำเงินที่มีเพียงน้อยนี้ไปเสี่ยงโชคด้วย แต่ก็ได้พบกับความผิดหวังหลายครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายที่เขาซื้อด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้ายของคุณปู่ที่มอบให้เขาทำให้เขากลายเป็นผู้โชคดีที่เข้าไปรับชมโรงงานกับเด็กๆอีก สี่ คน เมื่อชาลีได้ย่างเท้าเข้าชมโรงงานทำให้เขาต้องทึ่งกับนวัตกรรมที่ล้ำสมัยของโรงงานแห่งนี้ และยังได้พบกับเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในโรงงานแห่งนี้อีกด้วย เพราะเด็กที่มากับเขาอีก สี่ คนต้องพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาดอย่างที่เขาคาดไม่ถึง อันดับที่ สี่ Sweeney Todd The Demon Barber of Fleet Street เป็นเรื่องราวเนื้อความของความแค้นที่จุดประกายมาจากหนังสือนิยายเก่าที่ว่ากันว่า นั้นถูกนำมาเขียนจากเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น โดยมีลอนดอนในช่วงยุควิกตอเรียน เป็นฉากหลังแห่งความแค้นของชายคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียความเป็นคนที่มีความสุขไปด้วยข้อกล่าวหาจากใครบางคนที่ยัดเยียดความทุกข์อย่างตั้งใจ เบนจามินบาร์เกอร์ชายหนุ่มที่ถูกจับเข้าคุกที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโลก อย่างไม่เป็นธรรมเป็นเวลาถึง สิบห้า ปี เขาได้หลบหนีกลับมาที่กรุงลอนดอนด้วยคำสาบานที่ว่าจะแก้แค้น โดยมีมิสซิสเนลลี่เลเวตเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยความจงรักภักดี อย่างไม่เสื่อมคลายต่อเขา เขาปลอมตัวเป็นสวินนี่ตอปาร์เกอร์กลับมายังร้านตัดผมเก่าของเขา ที่ตั้งอยู่เหนือบ้านทำขนมพายของมิสซิสเลเวตและเฝ้าจับตามองผู้พิพากษาเทอร์ปิน ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากบิดเดิลแบมฟอร์ดลูกน้องผู้ความร้ายกาจจับตัวเขาจากข้อกล่าวหาที่ถูกกุขึ้นเพื่อแย่งภรรยา นั่นก็คือลูซี่ออร่าและลูกสาวตัวน้อยของเขาไป อันดับที่ สาม อีกหนึ่งผลงานของจอห์นนี่เดปนะครับที่รับบทเป็นบานาบัส เขาคือชายที่มีฐานะร่ำรวยและมั่งคั่ง แถมมีนิสัยเป็นหนุ่มเจ้าชู้ เขาได้ทำผิดมหันต์ไปทำแองเจลิสแม่มดสาวโดยการหักอกแองเจลิสนั่นทำให้เธอโกรธมาก จึงสาปให้บานาบัสกลายเป็นแวมไพร์และฝังเขาเป็นเวลา สองร้อย ปี เขาตื่นขึ้นมาอยู่ในยุค หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ซึ่งมีวิวัฒนาการบ้านเมืองที่เปลี่ยนไปมาก เขาไม่รู้จะย้อนกลับไปที่บ้านคฤหาสน์ของเขายังไง แต่กลับเจอซากปรักหักพังประวัติศาสตร์ของครอบครัวเขา ก็เหลืออยู่ไม่มากนะ แต่สมาชิกแต่ละคนก็ไม่ต้องการที่จะบอกอะไรเขามากมาย อีกทั้งตระกูลของบานาบัสที่หลงเหลืออยู่ ต้องมาช่วยเหลือเขาในการแก้คำสาปที่ติดตัวบานาบัส เพื่อไม่ให้คำสาปนั้นตกทอดไปอยู่ในตระกูลที่เขาหลงเหลืออยู่ อันดับที่สอง เอ็ดเวิร์ด เซ็กเซอร์แฮนด์ เอ็ดเวิร์ดเป็นมนุษย์ที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งสร้างขึ้นมา มีสองมือเป็นกรรไกรจิตใจเป็นมนุษย์ แต่เขาไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ขณะนั้น นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกำลังสร้างมือยังไม่ทันเสร็จเลยนะครับกับสิ้นลมหายใจไปเสียก่อนเอ็ดเวิร์ดก็เลยต้องใช้กรรไกรเป็นมือแทนหลังจากที่อยู่ในปราสาทตามลำพังมานานแสนนานและแล้ววันหนึ่งแม่ของนางเอกไปเจอเขาที่ปราสาทแห่งหนึ่งด้วยความมีน้ำใจดีงามจึงพาลงมาอยู่ในเมืองและความที่เอ็ดเวิร์ดไม่เคยอยู่ร่วมกับผู้คนมาก่อนเขาจึงมีนิสัยซื่อบริสุทธิ์เป็นคนดีและเกิดความรักกับนางเอกมือกรรไกรของเขาสามารถแกะสลักหิมะเป็นรูปคนที่เขารักและสามารถตกแต่งหลายสิ่งสวยงามสดใสในเรื่องนางเอกที่มีแฟนอยู่แล้วแต่นิสัยเอาแต่ใจไม่ได้เรื่องหลอกใช้เอ็ดเวิร์ดจนถูกผู้คนในหมู่บ้านเข้าใจผิดว่าเอ็ดเวิร์ดเป็นคนไม่ดีตอนท้ายเอ็ดเวิร์ดต้องกลับไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวที่ปราสาทของเขาเหมือนเดิมและเอ็ดเวิร์ดก็ไม่เคยลงมาพบปะผู้คนและนางเอกอีกเลยเดินทางมาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับอันดับที่หนึ่ง Pirates of the Caribbean สำหรับกัปตันผู้แสนเจ้าเล่ห์และเสน่ห์ล้นอย่างแจ็คสเปโร่พื้นน้ำใสแจ๋วของทะเลแคริบเบียนนั้นเป็นเช่นเดียวกับบรรดาทะเลหลวงทั้งหลายในโลกแต่ชีวิตโจรสลัดแสนสวยงามของแจ็คกลับพลังคืนด้วยน้ำมือศัตรูตัวร้ายอย่างกัปตันบาบอซ่าจอมโกงซึ่งขโมยเรือแบล็คเพิร์ลของเขาแถมยังโจมตีเมืองท่าพอร์ตรอยัลและลักพาตัวอลิซาเบธสวอนลูกสาวคนสวยของท่านผู้ว่ารัฐเวเทลบี้สวอนวิลเทอร์เนอร์เพื่อนเก่าแก่ของอลิซาเบธเขาผนึกกำลังกับแจ็คในการบังคับเรือที่เร็วที่สุดแห่งกองทัพเรืออังกฤษคือเรือหลวงอินเตอร์เซปเตอร์เพื่อบุกไปช่วยเธอและแย่งชิงแบล็คเพิร์ลคืนมาโดยมีผู้บังคับบัญชาการอย่างนอริงตันคู่หมั้นหนุ่มร่าเริงทะเยอทะยานของอลิซาเบธควบเรือหลวงดอลเลสติดตามมาอย่างกระชั้นชิดแต่วิลหารู้ไหมว่าบาบอซ่ากับลูกเรือนั้นต้องคำสาปของสมบัติโบราณให้มีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตายและเมื่อถูกแสงจันทร์อาบร่างพวกมันกลายเป็นโครงกระดูกอันสุดน่าสะพรึงกลัวคำสาปนี้จะมลายหายไปก็ต่อเมื่อสมบัติซึ่งที่ถูกขโมยไปนั้นได้รับการนำไปคืนพร้อมการชำระหนี้ทดแทนด้วยเลือดท่ามกลางปัญหาลี้ลับเหล่านั้นก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ ห้า หนังสุดประทับใจของ Johnny Depp ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราชาวแก่นหนังกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันครับว่าหนังที่ประทับใจที่สุดของ Johnny Depp ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ หากคิดอะไรไม่ออกคิดถึงแก่นหนังสิครับ